ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันว่าแต่งงาน ฝันว่าแต่งงาน หรือฝันว่าตัวเองได้แต่งงาน ทำนายฝันว่าจะได้รับเคราะห์หนัก หรือเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้น ล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ไม่ต้องกังวล เพราะถ้าพ้นจากเคราะห์นี้ไปแล้ว จะมีลาภตามมาภายหลัง โดยโชคจะมาทางทิศเหนือ มาจากคนผิวสองสี อย่างไรก็ตาม ต้องระวังความทุกข์ยากลำบากใจ ซึ่งเกิดจากบุคคลที่มีวัยอ่อนกว่า ด้านความรัก คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจ แต่อาจมีเรื่องรักซ้อนเข้ามาสอดแทรก ด้านการงาน ใครที่คิดอยากทำธุรกิจของตนเอง ช่วงนี้เหมาะมาก มีดวงทำมาค้าขายขึ้น แถมยังมีโชคทางด้านการเงิน หรือจะมีลาภลอยในช่วงสั้นๆ แต่ก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด อย่าประมาท คนทำงานราชการ ให้ระวังเรื่องการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ อาจจะมีคนไม่พอใจขัดแย้งขัดขากันได้ สำหรับเลขเด็ดนำโชคของผู้ที่ฝันว่าแต่งงานได้แก่ สองสอง หกหก สองหกห้า สองหกหก และ สี่ห้าสี่ คำทำนายฝันและเลขทำนายฝันนั้น เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับวันนี้ ทำนายฝันเลขเด็ดต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ